เล่งกลางก็ได้ใครว่าคนตายพูดกลางไม่เป็น จีบยิงตุ้งติ้งตอกแตก เรื่องเล็กเดียวจะทำให้เห็น นั่นไง ผู้หญิงกรุงเทพ เชฟยังกับรถเบนซ์ จะลองจีบให้แกดู จะได้รู้กูกะแล่งกลางเป็น
อีสาวนี้สวยจังลูกไรวะ
เด็กกรุงเทพอ่ะ
อีสาวนี้นี่
เออ
ถ้าได้กรุงเทพเราแล่งตายไม่หรอกฟัง เพราะฉะนั้นเราต้องแล่งภาษากลาง
จีบไม่กูเลยที่จีบภาษากลางกัน
เดี๋ยวกูวากาตาก่อน อันนั้นบัวกันไซนักลายกันกว่าให้เต้านี่รักกูเหมือนสักรูติดนอดเกลียวเกลียวกรอดนอดติดอยู่ในสักรู ก็ไอ้เต้านี่รักกูเหมือนสักรูติดรูนอดเกลียวเกลียวกรอดนอดติดอยู่ในสักรู อมเพียง คือเราอยากรู้ว่าซูนี่เชื่อเพลอ
อะไรนะคะ
คือเราถามซูว่าซูนี่เชื่อเพลอ
อ๋อ ชื่อคงค่ะ
อ๋อภาษากลางก็เรียกว่าข้าวโพดใช่ไหม
มันเละมันเละแสดงว่าเล่นกลางเป็น
อันอย่างโยเกียนึ่งเลยอัน อ่าแล้วแฟนไรซูยังมั่งแล้วไหม
อะไรนะคะ
คือเราถามซูว่าแฟนซูยังมั่งแล้วไหม
อ๋อ ยังไม่มีค่ะ
แสดงว่าหัวใจยังว่างอยู่เลย
ค่ะ พี่คะ ช่วยขยับออกห่างหน่อยได้ไหมคะ
อะไรไม่รู้
เบ้นปากค่ะ
ไอ้ยะละกะ
เห็นไหมละเบาว่ากูจีบสาวกรุงเทพก็เป็น พูดกลางมันเรื่องจิบจอยเล็กน้อยที่โชว์ฟอร์มให้เห็น ผู้หญิงก็เฝ้าแอบมอง จ้องแล้วทำหน้าเป็นสงสัยคงจะชอบเรา ข่าวข่าวเพราะเรานั้นแล่งกลางเป็น
น้องรู้แห่งบ้านพี่มั่งละไหม
ไม่ทราบค่ะ
บ้านพี่อยู่แค่นี่น้องเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ไปยังไงคะ
น้องเดินไอเซอร์พลีไปเลยนะไปพระหัวนอนนะแล้วก็แว่ลบลงมาตอก แล้วก็ยักไปพระตีนนะแล้วน้องก็เดินไปพระหอกพอไปถึงที่โค้งนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะพอเห็นโรงพักน้องเลยไอเซอร์พลีไปเลยบ้านพี่ครอบครอบอยู่ใต้โคนดีพลีนั้น
พี่มาอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
มาเดียวแล้วไม่
แล้วพี่ไม่คิดกลับบ้านบ้างหรือคะ
ถ้าพ่อไม่มารับพี่ไม่รับ
อะไรคะพลบพลบช่วยพูดช้าๆหน่อยสิคะ
คือถ้าพ่อไม่มารับพี่ไม่รับพืช
ปวดหัวจังเสียเธอว่าผมเนี่ยนั้นพูดเขมรบอกเราว่าพูดภาคกลางน้องนางหาว่าพูดไม่เป็นในลองสู่ไปฟังแล แท้กูพูดชัดเจนฟังนะจีบไม่ให้ดูจะได้รู้กูกะแลงกลางเป็น
คือไม่รู้ปันเพลือเวลาเราแหลงกับซูวันซูไม่ค่อยรู้ควังเวลาเราแหลงกันซูควังมังตาอย่ามัวแต่ยนยิ้มอยู่ตาเดี๋ยวกูตบเช็คเขาแหละ
ที่พี่พูดมาหนูพอฟังรู้เรื่องค่ะ
อ๋อปะนั้นเหอะถ้าว่าพี่ไงพ่อและแม่พี่ไปคอโบซูนี่โบซูอีว่าพลือมัง
หากพี่ฐานะดีพ่อแม่คงไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ
อ๋อกะลุยแหละสวนยางเมืองเรเรืออวนมาโรกีสิบลำเลยตอนน้ำท่วมภาคใต้เสียหายตั้งแปดพันล้านอยู่
ของพี่เองหรือคะ
ไม้ของเพื่อนเพนแหละ